สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ก็มาพบกับพี่แคทอีกแล้วนะคะ ในการตะลุยข้อสอบวิชาสังคม 200 วัน 200 ข้อสอบเข้าม.1 ค่ะ ซึ่งวันนี้พี่แคทจะพาเด็กๆไปตะลุยข้อสอบอะไร เราไปดูกันเลยดีกว่า สำหรับโจทย์ในวันนี้นะคะ ลูกบอกว่าบิดาแห่งสหกรณ์ไทยคือใคร ข้อกอไก่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ข้อขอไข่กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ข้อคอควาย พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิยาลงกรณ์ ข้ององู สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เด็กๆคิดว่าข้อนี้ควรตอบอะไรดีคะ หยุด ก่อนที่เราจะไปชมเฉลยกัน พี่แคทขออนุญาตประชาสัมพันธ์อะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะพี่แคทมีการวางจำหน่ายแล้วนะสำหรับนี่เลยนะคะ หนังสือตะลุยข้อสอบวิชาสังคมสอบเข้าม.1 ค่ะ ซึ่งเล่มนี้นะคะจะเป็นการรวบรวมแนวข้อสอบวิชาสังคมสอบเข้าจำนวนทั้งหมด 8 ชุด ชุดละ 30 ข้อค่ะ ซึ่งภายในนะคะจะมีการเฉลยแบบละเอียดถี่ยิบเลยนะคะลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจในเล่มนี้แน่นอนค่ะ อีกเล่มหนึ่งนะคะที่พี่แคทอยากจะแนะนำบอกได้เลยว่าเล่มนี้เนี่ยขายดีตลอดกาลนั่นก็คือเจ้าน้องตัวนี้เลยค่ะ หนังสือนะคะสรุปเนื้อหาสังคมสอบเข้าม.1 ซึ่งจะเป็นการนะคะสรุปเนื้อหาทั้งหมด 5 สาระการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธศาสนา ภูมิศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและประวัติศาสตร์ค่ะ ภายในนะคะก็จะมีภาคประกอบที่พี่แคทไปค้นคว้าเองกับมือเลยนะ แถมพิมพ์สีนะคะทั้งเล่มด้วย ท้ายเล่มนะคะยังมีแนวข้อสอบถึง 100 ข้อ พร้อมนะคะการเฉลยแบบรายละเอียดถี่ยิบเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งน้องๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักได้เลยที่เพจ CHERNITY Tutor หรือว่าเพจสรุปสังคมสุดง่าย by พี่แคทค่ะ โดยหนังสือสรุปสอบเข้าม.1 เล่มนี้นะคะ ราคา 350 บาท และหนังสือตะลุยข้อสอบสอบเข้าม.1 เล่มละ 250 บาทค่ะ เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยดีกว่านะ เฉลยนะคะสำหรับข้อนี้นะ บิดาแห่งสหกรณ์ไทยนั่นก็คือข้อ 3 ค่ะ พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิยาลงกรณ์ค่ะ ซึ่งนะคะพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิยาลงกรณ์นะคะ ทรงบัญญัติคำว่าสหกรณ์ขึ้น นอกจากนี้นะคะ ยังทรงเป็นนายทะเบียนของสหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทยด้วย เด็กๆรู้ไหมคะว่าสหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทยชื่อว่าอะไร ถูกต้องค่ะ สหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้อยู่จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ มีใครตอบถูกบ้างไหมเอ่ย น้องๆนะคะ สามารถติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจรวมถึงสาระดีๆได้นะคะ ที่ทุกช่องทางของ chernity เลยนะคะ และเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ